Daddy Daddy ดูในวันนี้นะครับ ผมจะนำคุณผู้ชมไปรู้จักไอ้เจ้าสัตว์ที่มีชื่อว่า meerkat หรือว่า cat เมีย meerkat นะครับแม่ชื่อมัน เหมือนจะเป็นแมวนะครับไอ้เจ้า meerkat เนี่ยมันเป็นสัตว์ป่าของทวีปแอฟริกานะครับ ลักษณะของมันเนี่ยมันจะหัวสั้นๆนะครับหน้ากว้างๆจมูกยื่นยาวซึ่งมันจะใช้ในการดมกลิ่นนะครับ และขอบตาของมันเนี่ยเป็นวงแหวนสีดำเหมือนอดนอนยังไงไม่รู้ครับ ซึ่งลักษณะ เด่นของมันนะครับ มันจะเป็นสัตว์ที่ชอบยืนชะเง้อคอครับเหมือนแบบคอยสอดรู้สอดเห็นเรื่องของชาวบ้านนะครับ แต่ที่มันชะเง้อคอเนี่ยมันทำการดมกลิ่นบริเวณรอบๆนะครับ ก็นี่นะครับก็เป็นความน่ารักของไอ้เจ้าแคสเมียร์ครับเนี่ยมีการกวักไม้เก็บมือครับ เอ้ยนุชเอ้ยนุชนุชหิวเว้ยเอามาหน่อยเว้ยโอ้โห เป็นใครเจอก็หลงครับ